ส่องด่วน แม่แก้ว โชว์เลขเด็ด เลขขันน้ำมนต์คำชะโนด ลุ้นโชครวยวันที่ 16 กรกฎาคม 66 เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มักจะหาเวลาว่างเดินสายทำบุญเป็นประจำ สำหรับแม่แก้วคุณแม่ของพระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คูกิมิยะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 แม่แก้วได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญที่คำชะนักเรียนดุริยางค์ทหารอากาศบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนชอบและไปขอพรกันอย่างมากมาย โดยแม่แก้วได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้แฟนคลับได้รับชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว @คอยุง เพื่อส่งต่อน้อมนำบุญที่ได้ทำในครั้งนี้ให้กับแฟนๆที่ติดตาม และก็ยังเอาใจเหล่าคอหวยด้วยการโพสต์ภาพ เลขขันน้ำมนต์คำชะโนด เพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ให้แก่คอหวยซึ่งระบุข้อความว่า โชคดีมีชัยทุกท่านนะคะ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้เข้ามาสาธุอนุโมทนาบุญ และคอมเมนต์ทายเลขเด็ดกันมากมาย อาทิ ทำไมเห็นเป็น 835 แต่ละคนก็เห็นไม่ตรงกันจริงๆ 653 ชัดเจนครับ ขอบุญบารมีจงสำเร็จกับลูกด้วยเถิด ขอให้ลูกรวยปังดังคำขอจะไปกราบสักการะบูชา ด้วยตัวลูกเอง 39 ค่ะ 2 ตัวก็พอ 3 ตัวกลัวถูกกินอะค่ะ เป็นต้น ซึ่งงานนี้สามารถส่องเลข และตีเลขเด็ดกันได้ตามอัธยาศัยแล้วแต่ว่าใครจะตาดีและมีโชค